แจ้งข่าวด่วนครับน้องสดสดร้อนๆเลยครับ ตอนนี้มีข่าวลือเรื่องการสอบนายสิบตำรวจสายอำนวยการ แล้วก็ขาของพิสูจน์หลักฐาน รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างไทม์ไลน์แบบละเอียดที่สรุปออกมาเป็นข่าวลือเป็นยังไง ตามพี่บัตรมาภายใน สามสิบวิครับ ตอนนี้นะครับมีข่าวลือนะที่เรียกว่าออกมาเป็นเอกสารและน้องหลายคนเนี่ยแชร์ว่อนเรียบร้อย จะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมดอยู่ สี่ ส่วนหลักๆนะครับเริ่มตั้งแต่ส่วนที่ หนึ่ง ก่อนคือวันประกาศรับสมัครนะครับวันประกาศรับสมัครจะเกิดขึ้นวันที่ สิบสอง มกราคม ปี หกเก้า และรับสมัครจริงนะครับจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หกเก้า คราวนี้ครับน้องเราจะมีการสอบซึ่งสายพิสูจน์หลักฐานและก็อำนวยการเน้นย้ำนะครับว่าสอบวันเดียวกันเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยจะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม และประกาศผลว่าใครสอบผ่านหรือไม่ผ่านใครเป็นตัวจริงใครเป็นตัวสำรอง วันที่ เก้า กันยายน ปี หกเก้า ดังนั้นถ้าน้องคนไหนอยากจะสอบติดตำรวจภายในปี หกเก้า พี่บัสแนะนำว่าเริ่มเตรียมตัวเลยนะครับเวลาเตรียมตัวที่คนสอบติดได้จะอยู่ประมาณสัก หก เดือนเนอะดังนั้นขอให้น้องเริ่มเตรียมตัวและใครมีคำถามนะครับรายละเอียดต่างๆคอมเมนต์บอกพี่บัสเลยและอย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่อยากจะเป็นตำรวจในปี หกเก้า ครับ